ทำไมอัตราค่าขนส่งทางเรือจากจีนมาไทยถึงถูกที่สุด The Hub Furniture เราให้บริการนำเข้าและสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์จากประเทศจีนมาไทย โดยรูปแบบการขนส่งมีทั้งแบบทางเรือหรือ Sea และทางรถหรือ EK โดยส่วนใหญ่แล้วการขนส่งสินค้าทางเรือจะเหมาะกับการขนส่งสินค้าที่มีขนาดใหญ่ มีน้ำหนักมาก หรือสินค้าที่เสี่ยงต่อการแตกหักเสียหายได้ง่าย เช่น เฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งบ้านไปจนถึงเครื่องจักร โดยการขนส่งทางเรือเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของการค้าระหว่างประเทศ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นรูปแบบการขนส่งที่ตอบโจทย์ในทุกๆด้าน ทั้งความเป็นสากล การขนส่งทางเรือเป็นการขนส่งที่ทั่วโลกกว่า 90% ใช้ในการขนส่งสินค้า เพราะมีท่าเรือและสายเรือครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วโลกที่รองรับเรือขนส่งสินค้า อีกทั้งยังเป็นรูปแบบการขนส่งที่สามารถขนส่งสินค้าได้จำนวนครั้งละมากๆ เนื่องจากมีพื้นที่ระวางเรือจำนวนมากรองรับสินค้า ส่งผลให้การจองระวางเรือมีราคาที่ไม่สูงมาก ประเภทการขนส่งสินค้าทางเรือได้แก่ การขนส่งทางเรือแบบเต็มตู้คอนเทนเนอร์ Full Container Load หรือ FCL การบรรจุสินค้าแบบเต็มตู้คอนเทนเนอร์ สินค้าที่บรรจุในตู้จะเป็นของลูกค้าเพียงรายเดียว ซึ่งจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีการขนส่งสินค้าปริมาณมาก และมีขนาดใหญ่ การขนส่งทางเรือแบบไม่เต็มตู้คอนเทนเนอร์ Less than Container Load หรือ LCL การบรรจุสินค้าไม่เต็มตู้คอนเทนเนอร์ สินค้าในตู้จะเป็นของลูกค้ามากกว่า1รายใช้ตู้คอนเทนเนอร์เดียวกัน โดยจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีการขนส่งสินค้าจำนวนน้อย การขนส่งสินค้าทางเรือแบบเทกอง Bulk Cargo เหมาะกับสินค้ามีขนาดใหญ่มาก มีน้ำหนักหรือปริมาณมาก จนไม่สามารถขนส่งได้โดยการบรรจุเข้าตู้คอนเทนเนอร์ หรือมัดรวมเป็นหีบห่อได้ เช่น เหล็กเส้น เหล็กแผ่น ท่อที่มีความยาว หรือเครื่องจักรขนาดใหญ่เป็นต้น ด้วยเหตุผลข้อดีหลายด้านของการขนส่งสินค้าทางเรือ ทั้งลักษณะการขนส่งสินค้าได้อย่างหลากหลาย ขนส่งได้ครั้งละปริมาณมากๆ ค่าจองระวางเรือที่ไม่สูง ไปจนถึงความปลอดภัยในการขนส่งสินค้า ผู้ประกอบการส่วนใหญ่จึงนิยมหันมาขนส่งสินค้าผ่านทางเรือ ทำให้มีอัตราค่าบริการขนส่งที่ถูก หากเปรียบเทียบกับรูปแบบการขนส่งช่องทางอื่น ไม่ว่าจะทางรถ เครื่องบินหรือรถไฟ อย่างไรก็ตาม การขนส่งทางเรือก็แลกมาด้วยระยะเวลาการขนส่งที่เพิ่มขึ้นตามมานั่นเอง หากคุณต้องการความสะดวกรวดเร็วในการนำเข้าและสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์จากประเทศจีน ให้ The Hub Furniture ช่วยดูแลคุณ บริการจากผู้เชี่ยวชาญด้านเฟอร์นิเจอร์ และการขนส่งจากประเทศจีน หรือถ้าหากคุณสนใจเดินตลาดเฟอร์นิเจอร์ที่จีน เรามีบริการพาเดินตลาดที่จีนโดยไกด์ผู้เชี่ยวชาญ ให้คุณเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่ชอบในราคาที่ตรงใจ สนใจบริการนำเข้าและสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์จากประเทศจีน ติดต่อเราได้ทุกช่องทาง Line Facebook YouTube Instagram และ TikTok The Hub Furniture แอด Line @hubfur.